การฝึกสมาธินี้ ความสามารถในการฝึก ผลสำเร็จในการฝึกสมาธิ ไม่เกี่ยวกับเพศกับวัย ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชาย ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ การฝึกสมาธินี้ ถ้าฝึกตั้งแต่สมัยเด็กๆเล็กๆหลายๆคนมักจะได้ผลการฝึกดี เพราะอะไร เพราะว่า ขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่ความฟุ้งซ่านมันน้อย ความฟุ้งซ่านมันน้อย การฝึกสมาธิ มักจะได้ผลดีกว่าผู้ใหญ่ เด็กๆส่วนใหญ่ถ้ามีความตั้งใจจริง ในการฝึกสมาธิ จะได้ผลดีรวดเร็วง่ายกว่าผู้ใหญ่ เว้นแต่ว่าเด็กจะไม่สนใจในการฝึก ส่วนใหญ่แล้วเด็กที่มีความตั้งใจดีจริงๆจะได้ผลดีและรวดเร็ว แต่ถ้าหากว่าไม่ใส่ใจสนใจ ก็ช้าไปตามเรื่องตามกาล ทำไมผู้ใหญ่มักจะฝึกสมาธิได้ช้า เพราะว่าผู้ใหญ่มีอารมณ์เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอกเยอะ มีความวุ่นวายเรื่องการงาน เรื่องสังคม เรื่องครอบครัว เรื่องญาติมิตรบริวารมาก ทำให้จิตฟุ้งซ่าน สังเกตได้ว่าเวลานั่งสมาธิไปแล้ว สิ่งที่ทำให้เราไม่เกิดสมาธิ ก็มาจากเรื่องที่เราเคยพบเคยเจอเคยเห็น แต่ว่า เด็กๆทั้งหลาย ไม่ค่อยได้เจอโลกภายนอกมากมายเท่าผู้ใหญ่ เวลาฝึกสมาธิอย่างเป็นจริงเป็นจัง อย่างเอาจริงเอาจังจึงมักจะได้ผลดี และก็รวดเร็วกว่าผู้ใหญ่ แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ เด็กบางคนสามารถฝึกสมาธิได้จนถึงฌาน เป็นอภิญญาปาฏิหาริย์ก็มี ผู้ใหญ่จะฝึกได้ช้ากว่า แต่ว่าการฝึกสมาธิระหว่างเพศชายกับเพศหญิง ก็ มีความรวดเร็วในการสำเร็จผลไม่เท่ากัน เพศชายบางคน มีอารมณ์ฟุ้งซ่านมาก พระภิกษุก็ดี สามเณรก็ดี ญาติโยมผู้ชายก็ดี บางคนมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมาก ฝึกสมาธิไปจิตไม่สงบ ถ้านั่งสมาธิ ควบคู่กันกับโยมผู้หญิง โยมผู้หญิงบางคนมีจิตละเอียดอ่อนดี อารมณ์ความฟุ้งซ่านมีน้อย นั่งระยะเวลาเท่ากัน โยมผู้หญิงบางคนอาจได้กำลังสมาธิดีกว่า โยมผู้ชายหรือสามเณรหรือพระก็ได้ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผู้ชายหลายๆคน มีอารมณ์ฟุ้งซ่านไปในเรื่องกิเลสมาก ทำให้การเข้าถึงสมาธิเข้าถึงได้ช้า เว้นเสียแต่ โยมผู้หญิงที่เป็นบุคคล หนักในราคะจริตหรือโทสะจริต ก็จะเข้าสมาธิได้ช้าหน่อยเพราะมีอารมณ์ฟุ้งมาก แต่ว่าการจะ สำลิดผลได้เร็วได้ช้า ไม่ได้เกี่ยวกับเพศไม่ได้เกี่ยวกับอายุ เกี่ยวกับความตั้งใจจริงอย่างเดียว ในสมัยก่อนโน้น หลวงตามหาบัววัดป่าด้านบ้านตาด มีลูกศิษย์อุบาสิกาผู้หนึ่ง ชื่อ แม่ชีแก้วเสียงล้ำแม่ชีแก้วเสียงล้ำนี้เป็นอุบาสิกาผู้มีอายุมาก แต่ว่า เป็นอุบาสิกาที่พระภิกษุต้องกราบสามเณรต้องไหว้ ญาติโยมทั้งหลายต้องเคารพบูชา ทั้งๆที่เป็นผู้หญิง เป็นเพศที่อ่อนแอ เป็นผู้หญิงโกนหัวอายุก็มาก แต่พระต้องไหว้เณรต้องกราบญาติโยมต้องบูชา เพราะอะไร ถ้าวันใด หลวงตามหาบัวเดินทางออกนอกวัดเวลานั้นเวลานี้ แม่ชีแก้วท่านนั่งสมาธิกำหนดจิตนิดหน่อย รู้ได้เลยว่า ครูบาอาจารย์ไปธุระที่นั่นที่นี่ จะกลับมาเวลานั้นเวลานี้ พอจะกลับมา ก็สั่งแม่ชี รุ่นน้องบอกว่าเตรียมหมากไว้นะ เตรียมกระโถนเตรียมคิลานเภสัชไว้ครูบาอาจารย์จะมาแล้ว พอหลวงตามหาบัวกลับมาถึงวัด หมากพลูต่างๆเตรียมพร้อมไว้แล้ว หลายๆครั้งก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ ก็มีคนถามว่าทำไม แม่ชีจึงรู้ได้แม่ชีแก้วจึงรู้ได้ ก็เกิดมาจากการนั่งสมาธิภาวนา พระหลายรูปในวัดป่าบ้านตาดในสมัยนั้น ยังไม่มีความสามารถเท่ากับแม่ชีแก้วซึ่งเป็นผู้หญิงเลย นี่แสดงว่าการได้ดี หรือจะได้เร็วได้ช้า ไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับวัย ไม่ใช่ว่าเป็นพระแล้วจะทำได้ดีกว่าโยม ไม่ใช่ว่าเป็นเณรจะทำได้ดีกว่าแม่ชี แม่ชีแก้วเสียงล้ำนี้ สามารถทรงสมาบัติได้ฌาน ได้อภิญญาสมาบัติมีทิพจักขุญาณแจ่มใส ตัวอย่างของอีกท่านหนึ่ง แม่ชีโสดาโสสุด อยู่ที่ วัดของท่านพระอาจารย์จวนกุลเชษโถวัดภูทอก แม่ชีโสดาโสสุดนี้ฝึกสมาธิเจริญกรรมฐาน ทั้งนั่งสมาธิธรรมดาและเจริญวิปัสสนา ตอนกลางคืนท่านนั่งสมาธิ ไม่ให้ใครเห็น ลอยขึ้นไปบนภูเขา บนวัดภูทอกลอยขึ้นเหนืออากาศ กำหนดจิตสงบนิ่งจนกระทั่งถึงฌานตัวลอยขึ้นมาได้ พระภิกษุหลายๆรูปในวัดยังทำไม่ได้เลย สามเณรยังทำไม่ได้เลย แต่แม่ชีโสดาโสสุดเป็นหญิงชรา หญิงแก่ๆสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี แต่มีความสามารถนั่งหลับตาแล้วเหาะได้ นี่เป็นตัวบอกว่าการจะได้ดีทางการเจริญสมาธิภาวนา ไม่ใช่พระจะดีกว่าเณร เณรจะดีกว่าชี ไม่ใช่ผู้ชายจะดีกว่าผู้หญิง ขึ้นอยู่กับความเอาจริงเอาจังอย่างเดียว คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมแม่ชีบุญเรือนวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพ นั่งหลับตาอยู่ในห้องที่พัก เพียงแค่กำหนดจิตอยากจะไปศาลา นั่งหลับตากำหนดจิตว่าอยากจะเข้าไปในศาลา แค่ลืมตาขึ้นมาก็อยู่ในศาลาแล้ว พระภิกษุหลายรูปยังทำไม่ได้ สามเณรหลายองค์ก็ยังทำไม่ได้ นี่เป็นตัวบอกว่าจะได้ผลดีรวดเร็วสูงต่ำแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ ทำไม เขาจึงนิยมชมชอบเคารพบูชา พระภิกษุสามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาที่ มีความสามารถพิเศษ เพราะความสามารถพิเศษนี้เป็นตัวบอกถึงสมาธิ เป็นตัวบอกถึงฌาน ถ้าไม่ได้สมาธิในระดับหนึ่ง ไม่ได้ฌานระดับหนึ่งความสามารถพิเศษพวกนี้จะไม่เกิดขึ้น พระภิกษุบางรูปครูบาอาจารย์บางท่านญาติโยมบางคนอาจจะบอกว่า อย่าไปติดในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความสามารถนิมิตต่างๆแท้จริงแล้วไม่ได้ฝึกเพื่อให้ติด แต่ฝึกเพื่อให้รู้ว่าจิตของเราถึงระดับไหน แล้วก็จะได้ก้าวสู่วิปัสสนาญาณต่อไป ถ้าเรายังไม่ได้สิ่งพื้นฐานเหล่านี้ วิปัสสนาญาณขั้นสูงก็เป็นไปได้ยาก นะ ต่อจากนี้ไป นั่งหลับตาสำรวมจิตใจ สำรวมจิตใจตัวเองกำหนดนึกในกรรมฐาน ที่ตนเองมีความถนัดมีความคล่องตัว เป็นการนึกถึงภาพกสิณก็ได้ นึกถึงภาพพระพุทธรูปก็ได้ นึกถึงลมหายใจนึกถึงคำภาวนา หรือ ใช้สติจับเม็ดประคำ อยู่กับเม็ดประคำให้เกิดสติเกิดสมาธิก็ได้ หลับตาเจริญภาวนาสักครู่หนึ่ง ตามอุปนิสัยตามบุญกรรมของตนเองที่มีความถนัด ภาวนาสักครู่หนึ่ง ให้จิตรวบรวมให้สงบให้นิ่งที่สุด นั่งหลับตาภาวนาสักครู่ก่อนจะได้แผ่เมตตา
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ